ออก้าออก้าตกลงไปแล้วเหรอ
หมด
ออก้าเอ้ยเราจะตายไหมอะถ้าเราลงไป
สวัสดีทุกคน ตอนนี้แม่กุ๊กกับออก้า ก็อยู่ในร้านพิซซ่า
พิซซ่าเนื้อมนุษย์
พิซซ่าเนื้อมนุษย์เลยเหรอ อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกนะคะ ที่แม่กุ๊กกับน้องออก้าเข้ามาในเกม
อ้าว
Roblox
ไม่ตก
ไหนออก้าอยู่ไหน แม่รออยู่ในร้านพิซซ่าแล้ว
ลงดิมันกำลังลงอยู่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่กุ๊กอะไปรอที่โต๊ะอาหารนะ ออก้ามารับแม่ไปด้วย แม่รอที่โต๊ะพิซซ่าแล้วกัน อ้าวโอเค
ตกแล้วแม่
นี่แม่รอละ
ตกแล้วแม่
ออก้ามารับแม่หน่อยสิ
เออมันขึ้นไปอยู่แล้ว
ออก้าขึ้นมาหาแม่ก่อนเร็ว
เอาแม่กูก็มาดิแม่รีบรีบน่ะ
โอ้แม่จะไปถูกไหมล่ะ ลูกไม่มารับแม่ แม่ก็กลัวนิดนึงนะเนี่ย
เอาแม่กูมามีคนมีคนไปตรงนั้นดิ
โอเค เอากระโดดอยู่นั่นแหละอ่ะเดินไปเดินไป
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่อะไรมาถูกทางเลย
ออก้าไม่หาออก้าไม่เจอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
โอ๊ยตกแล้ว
ไปทางไหนเนี่ย ไหนลิฟต์อยู่ไหน
ลิฟต์ดูตรงลิฟต์นี่นี่
ออก้าเลือดเต็มไปหมดเลย
เนี่ยก็เต็มไปหมดสิแม่มัน
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่
กด
ก็เลย
กดปุ่มอ่ะ ว้าวโอ้เสียวจังเลย ออก้ารออยู่ข้างล่างเหรอลูก อ๋อแม่เห็นออก้าแล้วรอแม่ด้วย เฮ้ยออก้า ออก้าออก้าตกลงไปแล้วเหรอ
โอ๊ยตก
ออก้าเอ้ยเราจะตายไหมอะถ้าเราลงไปอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่กูเข้ามา
เอ้ย
ไม่กูเข้ามาแล้ว
แม่เสียวอ่ะ เอ้ยโอเคโอเคแม่จะพยายามไปให้ได้นะ ตายแล้ว
ไปไม่ได้ ไม่ได้
ตาย ออก้ามันยากไปไหม ออก้าออก้ากระโดดไปก่อนแม่เลย
แล้วก็กระโดดไม่ได้
ไปอีกไปอีกกระโดดไปก่อนแม่เออ ออก้าตายแล้วเอาเดี๋ยวแม่ลองกระโดดนะ ตายอ่ะ
กระโดดแต่ไม่ตายก่อนนะ
เราจะรอดกันไหมเนี่ยออก้า
เอาตั้งวันหนึ่งเดี๋ยวรอดนะ โอ้มันก็เป็นพิซซ่าเนื้อมนุษย์ไปแล้ว
โอ้ยโหดมากให้ตายเถอะซาร่า
มันก็เป็นพิซซ่าเนื้อมนุษย์ไปแล้ว
ออก้าแกลองกระโดดข้ามฟากมันจะผ่านไหมด่านนะเอาจริงๆ
เฮ้ยเอาแต่
ตายอีกแล้ว
โอ้ย พิซซ่าเนื้อมนุษย์จับมันได้แล้ว
ตกอีกแล้วออก้า โอ้ยไม่ผ่านสักทีอ่ะด่านเนี่ย
ไม่หรอก็เล่นให้มันผ่านแป๊บเดียว
โอ้มันเสียวมากเลยนะลูก เอ้ยออก้าตกออก้าออก้าแกเกาะไว้น่ะแกรีบกระโดดขึ้นไปดิ
มันกระโดดไม่ได้อะ
เออ แม่ก็กลัว
เอาแต่กลัว
ทุกคนมันเป็นฉากที่โหดมากๆเลยนะทุกคนหวาดเสียวจริงๆเลยเนี่ย
ไม่กลัวกัน จะอะไร ก็เกาะเลย
ขึ้นมาออก้าขึ้นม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 า
อ้าวก็ไม่อยู่ไหนไหนอ่ะ ก็ไม่อยู่ไหนไหน
ตายอีกแล้วทุกคน ออก้าแม่มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เราก็ไปหาแม่ปุ๊บแป๊บเดียว
แม่อยู่หน้าร้านเลย ให้ให้แม่รออยู่ข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวพี่เราก็ไปลองไปหาแม่ดูก่อน
ทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาจากร้านพิซซ่าเนื้อมนุษย์เราก็มาที่ร้านแมคโดนัลล์นะ ซอฟๆลงไปหน่อยเมื่อกี้นี้เราตายแล้วตายอีกเนาะแล้ว
ใช่
เออ
พิซซ่าเนื้อมนุษย์นี่แหละ
เออเอาก้าให้แม่เข้าไปเลยไหมล่ะ
ใช่
เดินเข้าไปแล้วนะแล้วหนูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
มันก็กำลังไปหาแม่ปุ๊บอยู่
อ๋อสวัสดีค่ะพนักงานหรือเปล่า
มันก็กำลังไปหาแม่ปุ๊บอยู่
เดินไปเลยนะ ไม่เสียวเนาะอ่ะเฮ้ยจะตกไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้
อ้าวไม่ตายมีคนตาย
ย
นี่มันปูมาดิแม่ไม่ต้องบอก
เอ้ย อ้าวออก้าสวัสดีครับโอ้ยทำไมหนูใส่เสื้อแดงหมวกแดงเหมือนแม่เลยเดินไปทางไหนนี่ปะ
ใช่ใช่ใช่ต้องกระโดดนะแม่แม่ต้องกระโดดดิทำไมไม่โดดล่ะ
นำ โดดเหรอ เอามันต้องโดดเหรอเอาไม่ตายเฉย
เอาต้องเดินไปทางนี้แล้วกัน
อ้า
เดินไปทางนี้
คอหักเลย
เอาเอากระต่าย
แม่จะค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปนะออก้า ออก้าอยู่ไหน
เอาก็อยู่นี่แม่โกก็รอแม่อยู่
ได้ได้แล้วอันนี้แม่ต้องกระโดดไหม
ต้อง
ทำไมอ่ะ
เราเดี๋ยวก็รออยู่แม่ตรงนี้
ทำไมต้องกระโดดเป็นผีกองกอยด้วย
ตกไปสีตังควายลาบีสีขาวมันปีนได้
อ๋อเอ้า
เอ้ามันเป็นทอด
อ๋อคือถ้าเราโดนสีแดงนี่เราจะช็อตโดนช็อตตายเหรอ
อ่ะอันนั้นไม่โทษหรอกสีแดงที่มันไม่ใช่โทษที
เอ้า
เป็นจะโดน
อะไรกันครับเนี่ย
แม่โกเอาเอาไปเห็นลูกแมคโดนัลล์นะ
โอเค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 แม่จะกระโดดโอ๊ย จะทันได้ไปไหนเนี่ยไม่เนี่ยทำไมการไปหาของกินมันยุ่งยากอย่างนี้นะ
นี่มันนี่มันแมคโดนัลล์เนื้อมนุษย์
เออเนื้อมนุษย์อีกแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยว
ออก้าอยู่ไหนอะ
แล้วก็อยู่นี่
แม่เห็นหนูอยู่แม่เห็นหนูอยู่นั่นน่ะใช่ไหมโบกมือหย่อยๆให้แม่หน่อยสิ
ใช่
<laughs> แม่จะไปหาหนูได้ไหมเนี่ยทำไมมันยากอย่างนี้
แม่ปูก็ปิดท้ายดิ
ชิดซ้ายเหรอ ทุกคนมันยากมากๆฉันจะไปปีนกำแพงขึ้นไปแล้วมั้ยเนี่ย
ไม่ได้มันเป็นเรื่องมีหลังคา
เอาเหรอ เออ แม่จะเดินไปนะ
ไปเลยเออมีอีกมันมีอีก หันไปดู
โอ้โอ้ โอเค เสียวอะเสียว มันยากมากเลย เอาปีน
มีทำไมกระโดดดิ
เป็นสไปเดอร์แมนเลยอะตกแล้ว โอ้ออก้าแม่ไปไม่ถึงไหนสักทีแม่โมโหร้ายแล้วนะเนี่ย
แม่กูจะวิ่งแล้วเดี๋ยวก็ไปรับแม่ก่อน
เอ้ยจะตายหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ไปรับแม่กู
ทำไมวันนี้ฉันสวยอย่างนี้เนี่ยทุกคน ลูกชายแม่มาเร็ว
กำลังไปอยู่
ออก้าเก่งอะแล้วให้แม่เดินไปยังไงอะ
เนี่ยก็อยู่นี่
แล้วไปทางไหนต่ออะแม่จะได้กินไหมนะแม่หิวจนผอมแล้วน่ะ
อย่าวิ่งนี่กระโดดดิ เดี๋ยวไปเอาก็คิดตรงนี้
ยากอะเอาออก้าออก้าปีนกำแพง <laughs> อ้า ตายอีกแล้วอ้า
แม่โอ้ก็มาหาป้าได้ไหม
แม่ เปลี่ยนร้านได้ไหมเราไปเล่นมันมันโหดร้ายอ่ะ
มันไม่ออกหรอกไม่มีคนสักคนแล้วมันไม่มีคนขายของ แล้วก็รออยู่ตรงนี้นะโต๊ะใหญ่ๆ นั่นไง
เอ้ย เออเหนื่อยใจอะไปไม่ถึงสักทีอะ
แล้วก็แล้วก็กระโดดลงถังเลยไปหาร้านอื่น
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ
ไปไปร้านอื่นกันดีกว่าเรา
ใช่
เออ
แล้วก็หาร้านอื่นก่อน